วันนี้ที่สนามเปตองมูลนิธิเพื่อพัฒนากีฬาเปตอง ซอยรามคำแหง 9 แขวงพลับพลาเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเปตองการกุศล EGAT PÉTANQUE CHAMPIONSHIP ครั้งที่ 3 ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.จัดการแข่งขันขึ้น ระหว่างวันที่ 6-7 เมษายน 2567 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเล่นกีฬาเปตอง สร้างประสบการณ์ให้กับนักกีฬา เพื่อพัฒนาเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคต มีผู้เข้าร่วมการแข่งขัน 198 ทีมประกอบด้วย ประเภททีมชาย 3 คน ประเภททีมหญิง 3 คน ประเภททีมเยาวชน 3 คน รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี และประเภททีมกิตติมศักดิ์ 2 คน